สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดูความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวธาตุลมนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เราอยู่กันกับหัวข้อนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลยนะคะ มีไพ่ Adelita of Fire ขึ้นมานะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะ Curandera of Earth มีไพ่สามไม้เท้านะคะ มันมองว่าตอนนี้นะคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขารู้สึกเหมือนกำลังรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่าตัวคุณนั่นแหละ ชาวธาตุลมนะคะ คุณน่าจะรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่เนาะ เรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีการลงทุนลงแรงหรือวางแผนอะไรไปแล้วอะค่ะ แต่เหมือนรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม ชาวธาตุลมหลายคนมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรบางอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือการงานที่คุณมี passion นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ มีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือประสบความสำเร็จกับเรื่องราวบางเรื่องนะคะ ถ้าในความสัมพันธ์มนมองว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ การให้การรับมันมีความเท่าเทียมกันมันโอเค รู้สึกว่าไม่ได้มีใครเอาเปรียบใครอะนะคะ แล้วก็คุณก็ค่อนข้างที่จะระแวดระวังอยู่เหมือนกันนะในช่วงเวลานี้นะคะ กับคนที่จะเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ มีไพ่ Six of Air นะคะ มีไพ่ Mother of Fire ค่ะ และ Five of Fire นะคะ มีไพ่5ไม้เท้าด้วยมนว่าในช่วงเวลานี้ชาวธาตุลมนะคะ คุณอาจจะมีภาวะที่เราแบบอยากจะเดินต่อไปข้างหน้าและอยากที่จะ move on และความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะค่ะ อาจจะอยากรักษาให้ไปต่อหรือว่าอยากที่จะ move ไป เจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันโอเคสำหรับชีวิตคุณมากกว่าในตอนนี้นะคะมนว่ารู้สึกว่าคุณเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คุณยังยึดติดอยู่แนวความคิดมุมมองอะไรก็แล้วแต่นะ เห็นถึงความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างเยอะนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นแบบเกือบๆเป็นอีโก้อะไรประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่พลังงานตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ The Magician นะคะ Mother of Earth มีไพ่8ดาบนะคะขึ้นมานะมนว่าตอนนี้นะคะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงอยู่นะ เขาค่อนข้างที่จะเหมือน มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างในชีวิตค่ะ มีเงื่อนไข มีข้อจำกัดที่เกิดขึ้นนะคะ มนมองว่าคนคนนี้เขาเหมือนกับมีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จที่วางไว้อะค่ะ มันมีในเรื่องของการที่เขาอาจจะ manifest อะไรสักอย่างหนึ่งรวมถึงการเริ่มต้นการทำธุรกิจการสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิพลังงานเขาเป็นยังไงอีกนะ แปดไม้เท้าจ้า เขาก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณเหมือนกันนะคะ มนว่าเขารอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณด้วยนะ 10 ถ้วยก็มานะคะ เห็นถึงพลังงาน feeling ความอบอุ่น แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะ เขายังไม่ได้อยากจะผูกมัดอะไรกับใคร ยังอยากเป็นอิสระอยู่ ถ้าอยาก แบบมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่าเขามองการเป็นครอบครัวเลยนะ ถ้ายังไม่เจอใครที่แบบใช่จริงๆอะนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามีการเปิดใจอะไรขนาดนั้น แต่เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะ น่าจะรอคอยการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคนอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมบ้างคะ รู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมคะ มีไพ่ The Emperor นะคะ ขึ้นมานะ Queen of Cups ค่ะ เก้าดาบนะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ เห็นถึงความไม่กล้าที่จะคาดหวังด้วยในความรู้สึก มีความวิตกกังวลเกิดขึ้น หรือมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่แน่นอนหรือไม่มั่นคงอะนะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็แอบคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสมั่นคงได้ แต่ณตอนนี้เขายังไม่กล้าที่จะคาดหวัง มันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นมา รู้สึกรักไหมห่วงไหม มนว่ายังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าอยู่ในจุดที่แบบเขามั่นใจ 100% อะนะ ว่ามันจะไปกันต่อได้ยาวๆนะคะ มาดูเพิ่มเติมนิดนึง มีไพ่ King of Cups นะคะ ความรู้สึกที่เขามีนะ 9 เหรียญ มีอะไรจ๊ะ The Magician นะคะ แล้วก็2ดาบนะ เห็นถึงความลังเลที่เกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นในแนวทางที่แบบอาจจะขอมีความสุขด้วยตัวเองก่อน ทำตามเป้าหมายตัวเองให้สำเร็จก่อน แล้วค่อยที่จะ เรียกว่า ไปโฟกัสที่เรื่องราวของความรักอย่างจริงจังอะนะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้ม outcome นะคะ Queen of Wands ค่ะ Queen of Pentacles มี Queen มา2ใบเลยนะ Page of Pentacles นะคะ แล้วก็1ไม้เท้านะคะมนว่าแนวโน้มนะก็เป็นอะไรที่น่าจะ เห็นถึง พลังงานอะไรบางอย่าง มันน่าจะได้มีการ connection เชื่อมต่อกันมากขึ้นค่ะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นไปในแนวทางที่เราคิด นะคะ มากขึ้น แต่ว่าอยู่ในจุดของการเริ่มต้นอะนะ มาเราขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะ ไพ่พูดถึงการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ การตั้งเป้าหมาย ตั้งโกลต่างๆ มุมมองของคุณนะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวการหยุดนิ่งช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้มีการรีบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็ว แต่อาจจะมีการหยุดนิ่งอะไรกันไปบ้างนะคะ แต่ว่ามนว่าเป็นช่วงจังหวะการรอคอยมากกว่า เดี๋ยวมันก็มีโอกาสของผลสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะคะ มีชาวเมถุนนะ ชาวกุม อุ๊ยธาตุลมเหมือนกันเหรอ มีกุมมาอีกแล้ว ชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ